นี่แหละทุกใหญ่
เนาะเนาะ
เออ
สาวเยอะเนาะมันอยู่ช่วงนี้เนาะ
เออ
ไปสลุมเนาะ
เนี่ยเป็น
เออ
ปลาเนาะ
บ่กันได้ยินเขาว่า มักนั้นมันบอกว่าผู้สาวก็คือกับตั๊กแตนนี่แหละ ยังไปเห็นเตะถิ่มนำก็มีอินว่ะ <laughs> มันบ่อึดเถอะ แต่ว่านี่มันอึดลีเลยเชียว
ใช่เลย
โลสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAI Chanel เนาะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรายการแบบว่าอวดผีบ่เรียกบ่แม่น <laughs> มื้อนี้เนาะทุกคนเนาะสิไปหาเยี่ยงตั๊กแตนเนาะ
ยังยังแตนพี่น้อง
เออนี่เสียฤทธิ์เนาะ
เออเรื่องแตนมากินก่อน
ต่อจากที่ว่ามามามัดเข่าทุกคนอันอันนั้นก็เสียติงเนาะมามัดเข่าเลยเห็นตั๊กแตนหลายทุกคนโอ้ ยังตั๊กแตนเก็บเหล่าว่าซั่น
ว้าย เนี่ยเจ๊มีฮะ
มาเนี่ย เอามาตุกหันึ่ง
ม นมามึงเหรอ
อู้แสงไปโคมเนาะ ไปไปเดี๋ยวกูจับกล้องให้เชียว
ยังเป้าหนีเฮียมียังเป้าหนีเฮีย
ป้าไปหนีแล้วเวลาเขาเอาเขาเอาง่ายเฮ้ย
กระปูนี่จะได้กระปูเนี่ยความมันกระปู
เออ มันหกเปอร์เซ็นต์สัก ไปไป มัน ขั้นมีเปล่า เดี๋ยวไง ถามยังเดี๋ยววะพอรีบบ่เคยยังตั้งแต่นี่นะ เออ
หายมันละลายเอามันเย็นเอาเท่าไร
เบิ่งเอามึงยังไปก่อนกูสิเบิ่งก่อนมึงยังได้ปะ
ฮะ
มึงยังได้ เออมันอยู่ตามนี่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 บ่
อืมตามตัวเพื่อนเลย
เรียกตัวนี้จำไว้ไหมนี่
อ่ะ
นี่นี่ในไผ่ใช่ไหมนี่ในไผ่ตัวนี้
อืม นี่แล้วเนี่ย
เออนี่นี่บ่เออ
อืม
โอ้มาตุกมาให้เนี่ย
นี่แหละทุกใหญ่
เนาะเนาะ
เออ
สาวเยอะเนาะมันอยู่ช่วงนี้เนาะ
เออ
ไปสลุมเนาะเอา
เนี่ยเป็น
เออ
ปลาเนาะ
บ่กันได้ยินเขาว่า มักนั้นมันบอกว่าผู้สาวก็คือกับตั๊กแตนนี่แหละ ยังไปเห็นเตะถิ่มนำก็มีอินว่ะ <laughs> มันบ่อึดเถอะ แต่ว่านี่มันอึดลีเลยเชียว
ว่าเนี่ยมันบ่มีนะมึง
มีนี่นี่นี่ นี่เห็นบ่ทุกคนนี่ตั๊กแตนเนาะนี่ตัวตั๊กแตน เห็นกันยังเห็น นี่ทุกคนนี่ตั๊กแตนเนาะ
พอเนี่ยไปเลย
เฮ้ย นี่จับได้คือเก่า บ่เชียวมีเฉย กูยังจับอยู่นี่ นี่ตัวนี้ก็แม่นเนาะนี่
โอ้แต่พอเนี่ยไปจับตาม
จับไปเชิญหน่อยอะ อืม
ไล่เลย ไล่เนี่ยจับไป
บ่สิตัวยังไม่ได้ปะ เฮาเฮาเฮายางมันแตกเชียวว่ะ แตกคุ้มคุ้ม ป้าทุกคนข่อยบ่ได้ไปหาหยังตั้งแต่แม่นตั้งแต่เหิงเหิงแล้ว ต้องก้มอยู่บ่เชียว
เออสกปรก
เนี่ยแบบปัญหากันเลย ตั้งนะแบบนี้แหละ
จักเยี่ยงไก่เยี่ยงไก่มันก็
มันมันมันตัวนึง
เออ นี่โอ้โหบ่ทันมีเสียงจับ กูจับทั้งโคมจับทั้งโทรศัพท์นี่จ้องอยู่เดี๋ยวนี้ ตัวนี้กับตัวหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ไปเดี๋ยวสิตัดตอนไปอีกช่วงหนึ่งเนาะจับตักแตนก่อน ไม่ได้เชียร์ทางนั้นน่ะ
ไปตัวนึง
<laughs> ว่าที่ว่าจะตอบแชทผู้สาวเชื่อวันน่ะเนี่ย
ว่านะจะแต่งไงมันจัดงานไง
เอาโทรศัพท์เนี่ยเอา
ให้มันบ่แห้งบ่
เอาโอเคนะทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็ได้นั่งเศร้าเมื่อย ซึ่งเฮาก็ได้เยี่ยงมาสักพักหนึงเลยแหละ ตอนนี้นะ อันนี้เบาลิดแล้วก็เบาอ้อยเบาติงยังยังตะแตนอยู่เนาะ
มาพี่น้องมา
โอ้เพิ่นได้ไพ่ใหม่เพิ่นก็ มีส่งมีเสียงไหนเด้นี่ แต่เก่าไพ่เพิ่นพ่อฮีนฮีนฮีนยังหาเพียงเขาก็บ่เห็น
อย่างม้อยเห็น
นั่นมีเสียงเอฟเฟกต์อีกเต้ว อ่ายังไปเสียงยังไปแก้มเหล่าแก้มเหล่า ผู้บ่าวไทยบ้านลีเลยนี่นะ แม่นบ่เชียว
แม่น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 แล้วนะ
โมเมนต์ไทยบ้านนี่ได้น้องแนวอยู่ในบ้าน
เออ
เออ อินดี้อยู่บ่แหละ ฮะ
หืม
อินดี้อยู่บ่
บ่
บ่ได้คือกินกินเหล้ากินเบียร์ใช่
บ่อินดีนะกินแต่เบียร์
เป็นได้ว่าเสียทางพุ่นน่ะ
ไผไผสูบยาชู
ได้อยู่บ่
ไผสูบยานี่นะ
บ่มีวะ
เดี๋ยวไผอะไร
กูบ่มี
ไปกันหน่อยอ้อยไปเขาหน่อยเอา
ไฟเมื่อไหร่
ดาวก็บ่เห็นว่าทุกคน
อยู่ที่เชื่อง
มันหมดแจ้งเนาะเห็นแต่คนเนาะ
ไปได้เกือบไหนกูยังเห็นคู่หนึ่ง
เข้มบ้านนะทุกคนยังเข้มบ้าน
เกือบไม่อ่านนี่คู่หนึ่งไม่อ่านกันละ
เตือนไฟก็ไฟ
นี่เสือเสียแค่เนี้ย
ป้าทุกคนตั้งแต่ลมในกับแม่นบ่เห็นฮะ
เสีย เสียแค่เนี้ย
เขียขายาว
เสียแค่เนี้ยเสียแค่บ่ทัน
ใช่บ่เห็นซ้ำวะ พุ่นอ้อย ไปยังไปเชียว นี่เนาะตั้งแต่เฮายังได้ซ้ำนี้เนาะทุกคนกำนึงบ่เพียงนี่
หายังมีมันได้
นี่เนาะ นี่โอ้พอได้ขวเลยว่าบัดนี้ว่า พอได้แกะเท่านี้นะ นั่งเจ้าเมื่อย เปลี่ยนไฟให้บ่อ้อย ให้เดียวสองให้สามให้ยังลบไปลบมาเนี่ยเชียว ยังลดเชยเดี๋ยวกูเป็นผู้ส้มที่ดี ผู้ผู้ส้มที่ดีก็ได้เชย ยังลด